สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย พีสีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF393T ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 39 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,642 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราแรงจัดประหยัดกว่าด้วยแทรกเตอร์ยันม่า39 แรง EF393T ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหลังมีผานทวนให้นะคะ สภาพสวยๆ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ รถสมบูรณ์มากๆ คันนี้จดทะเบียนสิงหาปี 59 นะคะสำหรับยันม่า39 แรงคันนี้ค่ะ สภาพงามๆเลยนะคะ ยางสวยๆ ทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางหน้าเบอร์ 8-16 นะคะ ยางหลัง 12.4-24 ค่ะ ยางเดิมคู่ตัวสวยทั้ง 4 เส้นเลยนะสำหรับสินค้าใหม่ของเรานะคะ รถจดทะเบียนนะคะ สิงหา 59 ค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานไถหล่อๆพร้อมใช้เช็คเรียบร้อยในราคาเพียง 298,000 บาทเท่านั้น 298,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ท่านใดมองหายันม่า39 แรงอยู่หน้าร้านมีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน เดี๋ยวเราชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่าสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF393T นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์สวยๆเลยนะ ตัวนี้เป็น 3 สูบนะคะ ท่านใดมองหากันอยู่สำหรับ 39 แรงม้าสวยเดิมนะคะ เครื่องแน่นๆ แรงดีไม่มีตกค่ะ ตอนนี้หน้าร้านมีสินค้าเข้าแล้วนะคะสำหรับยันม่าร์39 แรงนะคะ ตัวใบมีดสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดมองหากันอยู่เนาะตัวยันม่าร์39 แรงนี่ค่ะ จุด mark ที่หัวน็อตนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ทำงานมาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้ 734 ชั่วโมงค่ะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ 740 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ระบบเกียร์นะคะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวในการทำงานมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยันม่าร์39 แรงท่านใดมองหากันอยู่เนาะหน้าร้านมีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ เบาะนั่งนุ่มๆ หลังคาไม่มีแตกนะคะ รถเช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้ EF393T รถจดทะเบียนปี 59 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและผานไถหล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 298,000 บาทเท่านั้น 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ